ปลากะพงสามน้ำของสงขลานี่คือจะไม่เหมือนที่อื่น น้ำของเราเป็นน้ำสามน้ำค่ะ มีทั้งน้ำกร่อย น้ำเค็ม แล้วก็น้ำจืด ทำให้ตัวปลาแข็งแรง แล้วก็เนื้อปลาที่นุ่มลิ้น ไม่มีกลิ่นคาวปลา แล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมกว่าค่ะ ร้อยจังหู้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนฤมลฤทโต เป็นตัวแทนของกลุ่มเกษตรกรปลากะพงสามน้ำจังหวัดสงขลาค่ะ เอ่อ เลี้ยงปลามาตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ ทำไมถึงเลี้ยงปลากะพงใช่ไหมคะ เพราะว่าปลากะพงที่นี่มันขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลาค่ะ น้ำที่นี่จะไม่เหมือนที่อื่น น้ำของเราเป็นน้ำสามน้ำค่ะ มีทั้งน้ำกร่อย น้ำเค็ม แล้วก็น้ำจืด เป็นที่มาของปลากะพงสามน้ำค่ะ เราต้องเลือกจากคัดจากพันธุ์ปลาที่ดี เอ่อ ลูกพันธุ์ปลาประมาณเจ็ดขีดขึ้นไปนะคะ แล้วก็เอามาลงในทะเลสาบสงขลา ใช้เวลาในการเลี้ยงประมาณเกือบเกือบสองปีอะค่ะ ก็คือเราคัดจากขนาดของปลาก่อนนะคะ แล้วก็จับจากกระชังปลาแบบเป็นๆมา แล้วก็ยกขึ้นมาจากกระชังเข้าสู่เรือเรือเล็กอะค่ะ แล้วก็ดำเนินการในการคัดสรรขนาดตัวปลาให้กับออเดอร์ที่เขาสั่ง แล้วก็ก็ไปส่งกับ CP AXTRA ค่ะ เทคนิคของเรานะคะ คือปลากะพงสามน้ำของสงขลานี่คือง่ายๆเลย คืออาหาร คือต้องเป็นอาหารที่สด เป็นอาหารที่มีคุณภาพในการให้ให้กับตัวปลาค่ะ มาทำให้เนื้อปลาอร่อย แล้วก็บวกกับน้ำที่ของเราคือเป็นสามน้ำ น้ำมันไหลเวียนได้ดีอยู่แล้วอะค่ะ ทำให้ตัวปลาแข็งแรง แล้วก็เนื้อปลาที่นุ่มลิ้น แตกต่างจากที่อื่น ไม่มีกลิ่นคาวปลา แล้วก็รสชาติจะกลมกล่อมกว่าค่ะ ปลากะพงสามน้ำที่ทำอร่อยใช่ไหมคะ ก็คือแกงส้มปลากะพง หรือว่าปลากะพงนึ่งมะนาว หรือจะเป็นปลากะพงซอสมะขาม แต่ที่พิเศษที่สุดคือเราสามารถทำเป็นปลากะพงซาชิมิได้ค่ะ รสชาติจะนุ่มลิ้นมากค่ะ แล้วก็อร่อย เนื้อปลาจะไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ ช่วงโควิดนะคะ เป็นวิกฤตที่ลำบากมาก เราไม่สามารถส่งปลาออกนอกประเทศได้ ปกติแล้วคือปลาของเราเนี่ยสามารถส่งออกนอกประเทศได้นะคะ เพราะคุณภาพของปลาที่ดี แต่ว่าพอมีวิกฤตของโควิดนะคะ ทุกอย่างมันก็เลยปิดในการส่งออก แต่ดีที่ทาง CP AXTRA ค่ะ ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการกระจายสินค้าให้กับเรา ขอบคุณ CP AXTRA มากเลยนะคะ ที่เอ่ออยู่เคียงข้างกับเกษตรกรสงขลาตลอดค่ะ เมื่อก่อนนี้คือเราก็มีแค่เฉพาะการทำประมงเล็กๆนะคะ พื้นพื้นบ้านธรรมดา แต่พอเราได้มาเลี้ยงปลากระพง ทาง CP AXTRA ได้มาช่วยในการจำหน่าย ทางชาวบ้านก็เลยได้มามีการเติบโตในการเลี้ยงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จับกลุ่มในการในการส่งให้กับ CP AXTRA ค่ะ ในการจับกลุ่มนี้ทำให้เราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้รวมตัวกันในของสินค้าให้มีปริมาณที่มาก แล้วก็สามารถส่งออกได้ทั่วค่ะ ชีวิตของชุมชนได้มีการพัฒนาที่ดีขึ้น มีอาชีพที่ยั่งยืนขึ้น แล้วก็ทำให้ลูกหลานได้มีอาชีพที่สืบต่อกันนะคะ ได้มีการศึกษาที่สูงขึ้น คือกลุ่มของลูกค้าที่ไม่เคยได้รู้ว่า อ๋อ ปลากระพงสามน้ำอย่างนี้คือคุณภาพแบบไหน คือได้เจอได้เห็นได้ลิ้มรสมาจาก CP AXTRA ค่ะ ได้เข้ามารู้จักกันเยอะมากขึ้นค่ะ ภูมิใจตรงที่เมื่อลูกค้าได้ไปซื้อปลากระพงที่ CP AXTRA ใช่ไหมคะ มาทำอาหารกินแล้วรู้สึกเราเขาชมว่าอร่อย รู้สึกภูมิใจที่เราเป็นเกษตรกรเลี้ยงปลากระพงสามน้ำค่ะ ฝากถึงผู้ซื้อปลากระพงสามน้ำที่ CP AXTRA นะคะว่าเนี่ยปลากระพงสามน้ำที่ร้อยจังหู้ค่ะ ที่นี่ต้องมาซื้อที่ CP AXTRA นะคะ พอรสชาติไม่เหมือนใคร มันต่างจากปลาที่อื่นคือไม่มีกลิ่นคาวหวานสดอร่อยค่ะ ต้องมาที่ CP AXTRA นะคะร้อยจังหู้ค่ะ